เอาไหมเริ่มไหม
สวัสดีจ้า
ส
ตอน
วัสดีค่ะ วันนี้น้องฟลอร่ามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวฟลอร่าจะมารีวิวของเล่นตลกมากเลยค่ะ
นะ
วันนี้เรามาเล่นอะไรนะคะ
เดี๋ยวฟอล่าวันนี้มากับใครลูก
กับพี่เฟอรี่
พี่เฟอรี่วันนี้ก็จะมาเป็นผู้ช่วยน้องสาวนะคะ วันนี้เราได้ของเล่นอะไรมาบอกคุณผู้ชมดิลิงอะไรพี่เฟอรี่ลิงอะไรลูกอ่านเป็นภาษาอังกฤษกันหน่อยแล้ว
ลิง
สุดยอดมากอะไรนะ
มองไม่เห็น
ภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
Jumbling Monkey
Jumbling Monkey นะครับก็ พ่อเห็นมานานแล้วนะว่ามันเป็นของเล่นที่น่าจะดีกับพี่กับน้องก็เลยซื้อมาเห็นผ่านๆวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะมาลองเปิดโชว์กันเลยว่ามีอะไรบ้างเล่นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้เราเปิดเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยววิธีการเล่นเราจะมาพูดไปทำไป ระวังนะเด็กๆใส่ พี่ช่วยน้องหน่อยสิ ลองดูลูกลองดูช่วยกันหน่อยอันนี้เด็กๆต้องระวังนะลูกไม่เอาไม่เอาฟอล่าให้คุณพี่ดีกว่าค่ะพี่ น้องสาเชื่อคุณพ่อนะคุณพี่โตกว่าเอากรรไกรให้น้องหน่อยลูก
ให้น้อง
เอา แกะให้น้องลูกตรงนั้นน่ะ ลองเอาละครับตอนนี้พี่ก็ช่วยน้องนะครับใช้กรรไกรแกะมาแล้วให้น้องช่วยกันนะพี่น้องดูซิว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนะ
เปิด ได้ไหม
เอาละดูซิข้างในมีอะไรเปิดมา
มี
ทั้งหมดก็มีแค่กระดาษหนึ่งอันนะคะ
เย้กระดาษจบแล้ว
<laughs> อันนั้นอะไรลูก
เป็น ไอ้สารที่เป็นเหมือนต้นไม้
ระวังไว้ตรงนี้
วางไว้ก่อนนะมี
ต้นไม้
ฟอล่าเอาออกมาเลยเดี๋ยวพี่จับ
ต้นไม้สอง วางเลยออกมาเลยลูก
ฟอล่าเป็นคนเอาออก
เก่งมาก
อันนี้เป็นตัวต้นไม้
มีตัวต้นไม้ฐานมีฐานด้วยใช่ไหม
เป็นฐานใช่ไหมไหนเราดู เป็นฐานเป็นฐาน
ลองดูซิ
อันนี้เป็นที่เสียบ อันนี้เป็นตัวลิงที่กับที่
ไหนดูตัวลิงมีกี่ตัวนับให้พ่อดูซิ
หนึ่ง มาเดี๋ยวหนูนะ
เดี๋ยวพี่เอานี้ออกมาก่อนนะ
หนึ่งอุ้ย
ตอนนี้น้องก็เกิดอาการหัวนะครับเป็นธรรมดาของเด็กวัย4 ขวบนะครับ พี่ชายก็จะต้องหนักแน่นนิดหนึ่งนะครับพี่ชายพี่เฟอร์รี่เนี่ยเป็นผู้ที่
แตกค่ะ
ยอมน้องนะฮะช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง ทำความเข้าใจลูกให้ดีนะครับธรรมชาติของเด็ก
แตก
มีอะไรอีก
ตัวต้นไม้
ตัวต้นไม
เทเลยเทเลยมีอะไรอีกไหม้ เทเลยมาช่วยเท
จริงๆอยากจะบอกว่าการที่พี่ชายมีน้องสาวเนี่ยนะฮะ
เป็นที่เสียบ
พี่เสียโอเค
มีอะไรอีกไหม
มันคือการฝึกให้พี่ชายเป็นสุภาพบุรุษด้วยเช่นกันนะ
มา
มียางหมดยางลูกไหนลองดู
ประกอบ พี่สอน
วิธีประกอบมีอะไรบ้าง
มา ประกอบไหม
ประกอบแต่หนูขอแกะอันนี้ละ
งั้นเดี๋ยวพี่ประกอบเนี่เดี๋ยวหนูประกอบตรงนู้นนะช่วยกันแบ่งกันประกอบ
ได้ พี่เฟอรี่กำลังทำอะไรครับ ประกอบต้นไม้ใช่ไหม
ต้นไม้อะไร
โอเคแล้วไงใส่เข้าไปในฐาน
มันต้องใส่อ๋อประกอบใส่เลย
โอเคใส่เลยนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นการเล่นอย่างนี้มาแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะลองเล่นแบบเราบ้างซิว่าเป็นไงนะ
แบบเรา
ใช่แล้ว เราไม่เคยเจอมาก่อนนะปกติบ้านเราจะไม่เล่นของเล่นแบบนี้นะครับเราจะเล่นของเล่นไฮเทคพวกเซกเวย์นะฮะพวกของเล่นที่มีราคาหลัก ล้านขึ้นไปนะฮะเพราะบ้านเรารวย <laughs> รวยมากโอเคโอเคอ่ะมา
อะไรคือเสกเวย์
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วพอขี้โมนะฮะไป
สนุก ปลาขี้หมู
อ่ะมาเราไปช่วยกันแกะป่ะ
ดู เล่นยังไงเดี๋ยววิธีการเล่นยังไงพี่เฟอรี่โชว์ศักยภาพของเด็กอินเตอร์หน่อยครับเอาอังกล่องมาอ่านซิ <laughs> พี่เฟอรี่ลองอ่านเดี๋ยวให้พี่เฟอรี่อ่านภาษาอังกฤษแล้วฟอร่าแปลภาษาไทยนะวิธีการเล่นทำไงครับ ข้อหนึ่งครับ
เริ่มนะครับ ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษนะ
ใช่ครับ
The youngest player goes first
โอเคก็คือ พี่ คนที่อายุน้อยสุดใช่ไหม
ที่คนที่อายุน้อยสุดเป็น คนที่อายุน้อยสุดจะได้เริ่มเล่นก่อน
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้น้องฟลอร่าทำอะไร
เสียบค่ะ
วิธีการนะครับก็คือเสียบอะไรเสียบ ตัว อะไรนะ สีนี้นะครับเข้าไปมันจะมีร่องกี่ร่อง
เรียง
ไม่ต้องเสียบเยอะค่ะเราเสียบหลายๆชั้น
มันจะมีอยู่ประมาณกี่ชั้นครับนับหน่อยสิ
ไม่ต้องเสียบหมดไม่ต้องเสียบหมด
หนึ่ง
สวัสดีด้วย
สองใช่ไหม สาม สี่ห้าชั้นนะครับ
เสียบให้เขาดิเดี๋ยวพี่ช่วยเขาเราเสียบข้างล่างไปพี่เสียบ
อันนี้ก็พี่น้องนะครับก็จะเป็นการสุ่มการเสียบเข้าไปนะครับ
สุ่มกันเสียบด้วย
เข้าไป
สุ่มกันเสียบ
ทีนี้วิธีการเล่นก็คือจะต้องทำไม ดึงตั้งแต่คือจะต้องทำไม ดึงตั้งแต่อันบนขึ้นมานะแล้วก็จะมีสีถูกไหมครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เวลาน้องกับพี่ เสียบ เข้าไปในตัวต้นไม้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
ชาดามเสร็จแล้วหลังจากที่นะครับพยายามนะครับทำการนะครับเสียบก้านของต้นไม้ไปลักษณะการเสียบเป็นยังไงฟลอร่าเฟอรี่ต้องทำไม
เยอะมาก
วาย
ต้องใส่ข้อมูลใส่ข้อมูลว่าใส่ ตัวนะครับก้านของใบไม้เนี่ยใส่เข้าไปให้ครบทุกชั้นนะและก็ที่จะให้สนุกก็ทำไมครับ
ใส่ลิงกับ นี่เลย
ลักษณะการเสียบนี้ต้องไม่ซ้ำกันนะมีลิงเข้าไปทีนี้วิธีการใช้ลิงทำยังไงพี่เฟอร์รี่อธิบายก่อน
อ่ะ ก็เอาลิงใส่เข้าไปเลย
กี่ตัวครับ
ทั้งหมดเลยก็ได้ไม่ได้แต่เรามันจะไปติดตามซอกของมันเอง
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆน่ะอย่างนั้นไม่ได้
ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนสูงๆให้สักตัวสิเดี๋ยวจะ slow motion ให้คุณผู้ชมดู
Slow motion
ปล่อยลงมาเลย เออ ให้พี่วิปล่อยสูงๆหน่อยเพราะจะ slow motion โอเค
ลิงติดหมดเลยข้างบน
ทีนี้แล้วยังไงต่อบอกพ่อหน่อยเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเล่นนะขอดูก่อนว่าตอนนี้โอ้โหนี่มันลิงหรือว่าแมงป่อง
ก็
ลักษณะลิงมันเป็นยังไง
เยอะมาก
ก็เป็นลิง
มันจะแขวนอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
กติกาเป็นยังไงครับเฟอร์รี่
กติกานะคะก็จะเอาน้ำมาใส่เสียบปลั๊ก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ได้
อันนั้นมัน
กาต้มน้ำร้อน
กาต้มน้ำร้อนเอออันนี้ทำยังไงฟอร่าเล่นยังไงลูกสอนพ่อ
อย่างนี้ค่ะดี
มันจะต้องทำไมหมุนอะไรครับอัน
หนุน
เรา
นี้คืออะไร
อันนี้เป็นที่ดีเอาไว้ถ้าใครได้สีอะไรก็ดี
ต้องดึงสีนั้นแล้วก็
อ๋อ
ให้ดึงสีนั้นแล้วเรียกอะไรวะ ถ้าลิงตกให้เราเก็บ
อ่า
แล้วใครที่มีลิงได้ลิงน้อยที่สุดคนนั้นชนะ
อ๋อก็คือดึงแล้วห้ามให้ลิงตกใช่ไหมใครลิงตกก็นับเป็น-1แต้มใช่ไหม
ใช่ ก็คือเรามีลิงหนึ่งตัวแล้วใครที่ลิงน้อยที่สุดชนะ
โอเค แล้วทีนี้เวลาดึงเนี่ยต้องดึงตั้งแต่แถวแรกนะ
ดึงตั้งแต่แถวบนให้หมดก่อนแล้วก็นี่
โอเค อ่า
หนูดี
อย่าเพิ่งพี่ขอมาดูกันก่อนมา
<laughs> อ่า
มันจะมีกี่สีฟอล่าบอกสิ
เออมีกี่สีบ้าง
1 2 3 4 5
อ่าบอกซิมีสีอะไรบ้าง
มีสี
5
มีสีอะไรบ้างชี้ซิ
สีฟ้าสีแดงสีม่วงสีเขียวสีเหลือง
เยี่ยมเลย
สีเหลืองนี่หมายความว่า ให้เราดึงสีอะไรถ้าเป็นสีเหลืองให้เราดึงสีอะไร
สีเหลือง
ถ้าเป็นสีเขียวให้เราดึงสี
เก่งมาก
หรือเขียว
ดึงสีแดงให้เราดึงสี
ฮะ
ถ้าเป็นสีแดงให้ดึงสี ส้ม
แล้วถึงสี
แล้วสีนี้คือสีม่วงคือเราจะเลือกสีอะไรก็ได้หนึ่งอัน
อ๋อถ้าเป็นสีม่วงนี่เลือกตามที่เราอยากจะใส่ได้ใช่ไหมยิงดึงได้
ส่วนสีฟ้าก็คือผ่านตามนั้นไปเลยมา
อ๋อสุดยอดอ่ะงั้นโชว์อีกหน่อย สีฟ้าผ่านตอนนั้นไปเลยสีม่วงก็คือเป็น lucky ใช่ไหม โอเคงั้นอ่ะวางทีนี้เป่ายิง
อ่ะ ฟอล่าเล่นก่อน
ให้ฟอร่าเล่นก่อนเพราะว่า youngest player เล่นก่อนนะ
เอ้าหมุนหนึ่ง
อ่าเริ่มแล้วนะครับ
สอง หนึ่งสองสามหมุน
ทีเดียว
ทีเดียวดิ อ๋อสีอะไรเขียวเอา
สีอะไรคะ
เขียว
ดึงสีเขียวเท่านั้นดึงตั้งแต่ชั้นบน
เดี๋ยวฟอร่าต้องดูสีเขียวชั้นบน
เอ้ย ตาพี่หมุนแล้ว
ตาพี่ชายตาพี่ชายวางไว้วางไว้ติดตัว
ได้หนึ่ง
พี่ชายสีแดง
แดงก็คือสีส้ม
ก็คือสีส้ม
ไม่ได้
หนึ่งวางไม้ไว้ตาฟอร่า ครับเราก็จะเล่นอย่างนี้ไป
สีแดง
นะยันเช้านะครับ
ไม่มีอย่าพึ่ง
ไม่ฟอร่าจ๋าต้องชั้นบน
มันไม่มีอ่ะแปลว่าไม่มีแล้วก็ชั้นสองเหรอ
ไม่มีนะ ถ้าไม่มีต้องมาชั้นสอง
เอ้ย
โอเค
ไม่ละ
ตาพี่ชายบ้าง <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
สีนั่น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะพี่ใหม่เอาใหม่ สีอะไร
สี
สีอะไรสีเหลือง
เหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ต้องชั้นบนนะ
เมื่อกี้มันเหลืองอ่ะ
สีเหลืองชั้นบนแป๊บค่อยๆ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 
เกิดนะครับ
โอ้ยสองตัว
ไม่ล่วงแล้วเฟอร์ เก่งอยู่แล้ว
โอ้ยนี่มันเป็นลิงแออัดนะเนี่ยใครดึงอ่ะตาฟอร่า
ลิงแออัด สีเหลือง
สีเหลืองฟอร่าสีเหลืองชั้นที่
สองชั้นสอง
2 เลยลูก
ทำไมมันไปทำอะไรกันอยู่นะ
อ้าว
ฝูงลิง
ตาพี่เฟอร์รี่
ฝูงลิง
สีเหลืองอีกแล้ว
สีเหลืองอีกแล้วชั้นไหน
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี
ไม่มีอะไรโอเค
อ่า แล้วมุด
ฟอร่าหมุนค่ะชั้น2นะ ทีเดียวลูก ปล่อยเลยทีเดียว
เอาใหม่เอาใหม่ไป จะไปดีตรงกลางเอาสี
สีม่วงดึงสีอะไรก็ได้ดึงสีอะไรก็ได้ข้างบนลูก
เลือกสีอะไร ดึงอะไรก็ได้ข้างบนต้องดึงข้างบนก็คือสีเขียว
เก่งมาก
อ่ะ ติดอะไร
ไม่ติดไม่ติดตาพี่เฟอร์รี่เอาละครับก็เราจะเล่นวนไปจนเช้านะฮะ
สีเขียว
สีเขียว
แย่งช้าทำไมอ่ะ
ก็มันยังไม่ได้ <laughs> สักตัวโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวนะให้คุณผู้ชมดูก่อนฟอร่าอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่ง
ให้คุณผู้ชมดูนะฮะฝูงลิงแออัดนะครับนี่คือความระทึกของเกมนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มีลิงนะฮะสุมตัวกันอยู่ในชุมชนแออัดของชั้นสุดท้ายนะครับ มากกว่า6ตัวนะครับตอนนี้เป็นกับระเบิดดีๆนี่เอง ตามน้องฟอร่าค่ะ
เอาหนึ่งเอาได้สีอะไรเอาใหม่
ทีเดียวลูก
เอาแดง
ไม่ เอาอีกที1 2 3สีอะไรลูก <laughs> เป็นพี่ชายมันก็ลำบากนี้แหละ โอเค อุ้ย โอ้ยกับดักระเบิดแล้วนะ โอเค
ลุ้นลุ้นลุ้น
สีอะไรสีแดง
อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ข
อันนี้ไม่นับใส่เข้าไปใหม่
อง ฟอร่าใส่เข้าไปใหม่นี่ไม่นับถือว่าฟอร่าไปชน
อ่ะพอละใส่อ่ะพอละใส่อ่ะ เอ้ย
ตาพี่เฟอร์รี่สีแดงสีแดง
แดง เอาแล้วกับระเบิดทำงานแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยนี่ยังห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ตามมาแล้วหมดแล้ว
อันนี้นะฟอร่าแย่แล้ว
สนุกสนุกสีเขียวเดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้น
สีเขียวฟอร่าจ๋า เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเรามีกติกายัง เดี๋ยวพี่ใส่ไปใส่ไป
หัวเราะ ใครแพ้ต้องกินคุกกี้
ใครแพ้กินโอ้ยใครแพ้กินคุกกี้มันจะดี <laughs> คนชนะได้กินดิหรือแพ้
เป็นคุกกี้ไม่ค่อยอร่อย
โอเคโอเค
ของใครนะไปว่าเขา
เราไม่บอกแบรนด์ มา พี่เฟอรี่ตาพี่เฟอรี่
เมื่อกี้ไฟต้องดึงด้วยวะ สีอะไรก็ได
สีอะไรก็ได้ฐานนี้พี่เฟอรี่ก็คิดหนักละ
้ เหลืองเหลืองเหลือง
เหลือง
เดี๋ยว
<laughs> หนึ่งตัว
โอ้สองตัวเลย
สองตัวพี่เฟอรี่ผมเจอไปสองแล้ว น้องฟอร่ามาใครจะไปรู้ใครจะไป่รู้น้องฟอร่าอาจจะโดนหนักก็ได้
โดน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 แน
เยอะเลยสีอะไร
เอาสีเขียวสีเขียว
เดี๋ยว
สีเขียว
เอาตรงนั้นจะโดนโอ
โอ้โห
้
เก่งมาก พี่เฟอรี่
ลุ้นอ่ะ
ไม่มีสีเราต้องข้าม
ต้องข้ามนั่นแหละแต่เราก็เอาให้มันเร้าใจ
เหลือง
เหลือง
เหลืองงั้นก็ต้องข้ามไหมหรือไม่ต้องข้าม
สีเหลืองข้ามไปไม่มีก็ข้ามไป
อ่างั้นเราข้ามโอเคเราเปลี่ยนบทกระทันหัน
สีไม่มีข้ามตาฟอร่า เอาละหนักละหนักละ
เขาเรียก
ทีเดียวสิลูกจ๋า
แดงโอ้โหง่ายเลยโอ้โห
เอาแดงโห <laughs> เก่งมากอ่ะแล้วพี่เฟอร์รี่
โหชัดๆแย่แล้วอย่าได้สีเขียวนะเอาใหม่
เอาดี
เย่
ง่า
สีแดง
เราได้สีเขียวนะโดนแน่
สีแดงอ้าว
อย่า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 หมุนหมุนหมุน
อย่างของพี่ลูกตาพี่ตาพี่ตาพี่สีแดง
หมุนหมุนหมุนตาหมุนสิ
ตาฟอร่าไม่เพราะว่าเมื่อกี้พี่เฟอร์รี่ไม่มีใช่ไหมไม่มีสีใช่ไหม
หนูได้สีม่วง
ก็ต้องเป็นสีเขียว เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อันบนเลยบนลูก สีม่วงก็คือสีอะไรก็ได้นะครับก็คือเป็นสีเขียวนะทันนี้แหละตาพี่เฟอร์รี่แล้วคราวนี้แหละของจริงละ
ชีวิตลำเค็ญ
ของจริงละ
สีเหลือง
สีเหลืองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆอันนี้ต้อง slow นะฮะ พี่เฟอร์รี่
เราต้องหาองศาที่ดี
หาเหลี่ยมให้ดีหาเหลี่ยมให้ดี
องศา
หาเหลี่ยมให้ดี โอ้พี่เฟอร์รี่รอดตัว
คนมันเทพ หนึ่งสองสามหมุนสีอะไร
สีอะไรครับ สีเหลืองนะ สีฟ้าคืออะไร
ข้าม
ข้ามไปโอ้ฟอร่าโชคดีอ่ะ เพราะว่าเฟอร์
โกงอ่ะ
อ่ะพี่เฟอร์รี่สีอะไร
สีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้เพราะสีม่วงใช่ไหมอ่ะมา
อุ้ยตายตาย
สีเขียวเล่นของยากเลย
ไม่ยากหรอก ยอมแพ้
<laughs> เดี๋ยวอย่าไปโดนอย่าไปโดนโอ้ยยังเหลือตั้งหลายตัวเฟอร์รี่มีกี่ตัวละ 5ตัว
ห้าตัว
ยังมีทั้งหมดข้างในอยู่ประมาณเกือบ12ตัวเลยนะถ้าเฟอร์รี่ได้อีกตัวนะแพ้
หมุนให้ดิ
พระดีทีเดียวค่ะ อันนี้เลือกเลยดีกว่ามั้งถ้าขนาดเนี้ย
เหลือง
เอาสีอะไร
เหลืองน้องบอก
เหลืองอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ตัวเดียว
โอ้โห
อ้าวโอ้โหงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วนะ
ยังไงก็แพ้ ยังไงก็แพ้
ถ้าพี่เฟอร์รี่ลนอีกตัวเดียวอีก2ตัวนี่คือพี่เฟอร์รี่แพ้นะครับเพราะลิงข้างในนี่มีอยู่12ตัวนะครับ
โอเคสีแดงได้สี
อ่ะ ไม่พี่เฟอร์รี่อย่าโกงน้อง
เดี๋ยว
สีม่วงอ่ะสีอะไรก็ได้อันนี้หนักกว่าเดิมอีก
ยังไงก็แพ้แล้วยังไงก็แพ้แล้ว
ไม่แพ้หรอก
เฮ้ย
เอาละชิงดำกันละถ้าฟอร่าได้สี สีเขียวไม่มีผ่านฟอร่าเก่งมากฟอร่าไม่ต้องดึงเอาละคราวนี้ถ้าพี่เฟอร์รี่สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าก็แสดงว่าผ่านตาไปเอาละครับตอนนี้ชิงดำแล้วครับใครได้สีส้ม
เมื่อกี้ฟอล่าได้สีส้มด้วยแหละ
อันหนึ่งที่ สีอะไรสีม่วง
สี
ฟอร่าสีม่วงดึงยังไงก็ต้องดึงหนึ่งอัน
ดึง ดึง
<laughs> ก็เป็นอั
ไม่ป่ะ
นจบนะฮะก็สรุปว่า
เคดิกา
พี่เฟอร์รี่ดึงเลยเพื่อความชัวร์ฟอร่าไม่เท
หนูขอ
ฟอร่าเอาไปหนึ่งอัน
เอาไป
นี่ของฟอร่าเดี๋ยวมาเช็คกันตาพี่เฟอร์รี่ ค่อยๆ
หนูของหนู1 2 3 4ของหนู4
<laughs> นับกันใครมีเยอะที่สุด
พี่เฟิร์น
อะไรฟอล่าได้กี่ตัว
สี่ตัว
ฟอร่านับเป็นภาษาอังกฤษโชว์หน่อยลูกวันเดือนปี
one two three four
four โอเคมี four ก็คือเลข4นะครับ
มุกเยอะมุกเยอะพารามุกเยอะ
พี่เฟอร์รี่มีเท่าไหร่
สามตัว
ไม่ใช่และเอาออกมาที่อมเอาไว้
ที่อมเอาไว้
มาเท่าไหร่โอ้ หมกไว้เยอะ <laughs> ฟอร่านับของพี่เฟอร์รี่ดิ
1 2 3 4 5 6 7 8
<laughs> ของใครมีน้อยกว่า
ของฟาร่า
ดังนั้นใครชนะคะ
มีเยอะกว่า เย
น้องฟาร่า
้
ดังนั้นคนแพ้ต้องโดนอะไร
กินคุกกี้เลย
เอามาโชว์สิ
เดี๋ยวให้ดูเลยครับ
ฟอร่าเลือกคุกกี้ครับอันนี้ไม่ใช่คุกกี้ธรรมดานะครับเป็นคุกกี้รส อะไรนะ
แกว่าเหมือน
รสโคลนอ้าวเดี๋ยว <laughs> เอา ดูที่ไปช่วยเขาซะแล้วโอเคเดี๋ยวนะฮะแสดงว่าสุดท้ายนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าน้องอยากจะแบ่งเบาภาระคุณพี่ในการที่จะทำไมร่วมรับผิดชอบตรงนี้ไปด้วยถูกไหมคะ โอเค มันดีอย่างนี้นี่เองนะ
จะเอาอีกอ่ะ
ดังนั้นวันนี้บอกคุณผู้ชมสิคะว่าเกมนี้สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกนะเหมาะกับการพัฒนาทักษะแล้วก็เหมาะกับการที่ให้พี่น้องเล่นกันนะแต่ว่าต้องเคลียร์กันให้ดีก่อนนะ น้องต้องอายุกี่ขวบขึ้นไปถึงจะรู้เรื่องสี
2
สัก3ขวบขึ้นไปนะตอนนี้ฟอร่า4ขวบนะคะเอาละให้คะแนนเท่าไหร่ความสนุก10 คะแนนให้กี่คะแนน
10 คะแนน
ฟอร่าให้10คะแนนเต็มพี่เฟอรี่ให้เท่าไหร่ เพราะ แพ้ <laughs> โอเคเป็นการให้คะแนนที่แฟร์มากดังนั้นก็คลิปรีวิวอันนี้นะครับกับลิงตกต้นไม้หัวใจว้าเหวเสเพตกดังตุ๊บนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนไว้นะที่นี้อย่าให้พูดอีกครั้งไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรนะ อ่ะ
ดูหน้าแม่ด้วย
bye bye คุณผู้ชม แล้วบอกว่าไง
บ๊ายบาย
แล้วคราวหน้ากลับมาเจอกันอีกกับการรีวิวของเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นอะไรที่เขาเคยรีวิวแล้ว เราก็จะรีวิวอีกนะครับ เพราะว่าเราจะหาซื้ออะไรมาได้ก็จะรีวิว 5 บาท 10 บาท เราก็เอาทั้งนั้นเนาะ ดังนั้น bye bye คุณผู้ชมหน่อยครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดอะไร
กดไลค์กดแชร์ห้อง 2B2F ด้วยนะคะ
จ้า แล้วคราวหน้ามาเจอกันนะ
กดเลยนะคะ กดเลยนะคะ
แล้วมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
กดเลย
สวัสดีครับ บ๊ายบา
อร่อยดีค่ะ
ย
บ๊ายบายกับลิง
<laughs> โอเค